ตอนวันภาษาไทยแห่งชาติ ณ ห้องเรียนตึกมารี คาบวิชาภาษาไทย ต้นกล้า ต้นกล้า คุณครูเขียนอะไรไว้บนกระดานดำ หรือเร็วๆนี้ โรงเรียนเราจะมีกิจกรรมอะไรหรอ โอ้โห แก้วตา อ่านสิ วันภาษาไทยแห่งชาติไง เงียบก่อน ตั้งใจเรียน เดี๋ยวครูเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ทำไมเราต้องเรียนวิชาภาษาไทย แล้วพวกเรารู้ไหมว่าในหนึ่งปีมีวันสำคัญที่ชื่อว่าวันภาษาไทยแห่งชาติด้วยนะคะ เอ๊ะ แล้ววันนี้เกี่ยวกับใครเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอจะพาเด็กๆไปย้อนเวลาเรียนรู้ว่าภาษาไทยของเราสำคัญแค่ไหน และพวกเราทำไมต้องช่วยกันรักและใช้ให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
วันภาษาไทยแห่งชาติ มีขึ้นเพื่อระลึกถึงความสำคัญของภาษาไทย ในราวปี พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นเป็นครั้งแรก ดัดแปลงมาจากอักษรมอญและเขมร มีพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เพื่อใช้ความหมายและเสียงต่างๆในภาษาไทย ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นอักษรไทยที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง สำหรับวันภาษาไทยแห่งชาติ ประกาศใช้ครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีความเป็นมาจากเหตุการณ์เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปอภิปรายหัวข้อ ปัญหาการใช้คำไทย ในการประชุมวิชาการของชมรมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า พระองค์ท่านทรงแสดงความห่วงใยในภาษาไทย
โอ้โห พระองค์เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถมากเลยครับ <coughs> ต้นกล้าจ๊ะ คลิปยังไม่จบเลยนะจ๊ะ ตั้งใจดูต่อให้จบก่อน เด็กๆในห้องด้วยนะ ครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานและพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการและแนวทางพระราชดำริต่างๆ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในด้านภาษาไทย ทรงมีพระปรีชาสามารถทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง ในการสนับสนุนทั้งส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานวรรณกรรมของชาติ ทรงห่วงใยเยาวชนของชาติ ด้านการนิยมไทย และการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง
วันภาษาไทยไม่ใช่แค่วันหนึ่งของปี แต่เป็นวันที่ให้พวกเราทุกคนได้เห็นคุณค่าของภาษาไทย และใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมภายในห้องให้เด็กๆได้ทำด้วย ใครพร้อมที่จะทำกิจกรรมกับคุณครูในชั้นเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ